ท่านผู้ชมครับหลังจากที่รัฐบาลได้มีเรื่องของฟรีวีซ่ามานะครับเริ่มวันแรก ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมานะครับหลายคนจับตาดูนักท่องเที่ยวจีนแล้วก็คาซัคสถานที่จะเข้ามาที่เราเพิ่มเติมนะครับหลายเท่าตัวมีการจองห้องพักที่พักอย่างไรนะครับสำหรับโรงแรมภาคตะวันออกดูสถานการณ์ตอนนี้กันกับอุปนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกคุณบุญเกิดสุขศรีการนะครับท่านอยู่ในสายนะครับสวัสดีครับ
อืม ใช่
ครับผมสวัสดีครับ
ครับปัจจุบันนี้สถานการณ์การท่องเที่ยวโดยเฉพาะกลุ่มชาวต่างชาติที่เข้ามาที่ภาคตะวันออกเนี่ยมีนักท่องเที่ยวจีนแล้วก็คาซัคสถานเข้ามาเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญไหมครับ
เอ่อถ้าถ้าถามตอนนี้นะครับถ้า
ครับ
specify เลยว่าเป็นจีนหรือคาซัคเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ครับยังไม่เห็นเท่าไหร่
อืมยังยังยังปกติอยู่
ครับผมผมว่ามันมันอาจจะเร็วไปที่จะถามคำถามนี้
อืมเพิ่งเพิ่งไม่กี่วันถูกไหม
มันเพิ่งจะเริ่มครับผม
อืมฮะฮะแล้วแล้วในในตอนนี้เนี่ยผู้ประกอบการคาดหวังกับเรื่องนี้มากไหมฮะเรื่องของฟรีวีซ่านะครับ
เอ่อจริงๆค่อนข้างคาดหวังครับคือ
ครับ
ตลาดจีนเรารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มากสำหรับประเทศไทยเรานะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่าตลาดก็มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะตลาดจีน
อืม
นะครับก็ ฟรีวีซ่าช่วยไหมผมว่าช่วยแน่นอน แต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่
ฮะ
พอสังเกตได้นะครับจากจากข้อมูลตัวเลขที่ผ่านมา สองสาม เดือนเนี่ย
ครับ
ถึงถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับฟรีวีซ่านะครับนักท่องเที่ยวจีนก็ยังเที่ยวอยู่แต่เป็นการท่องเที่ยวแบบมาเที่ยวเอง
ฮะ
หรือถ้าในภาษาโรงแรมจะเรียกเป็น เอฟ ไอ ที ก็คือ เดินทางมาเที่ยวเองมาดูจองห้องพักผ่านพวกแอปพลิเคชันต่างๆเนาะสถานที่เที่ยวดูรีวิว
อ๋อ
แล้วก็เดินทางมาท่องเที่ยวกันเองโดยไม่ผ่าน เอเจนต์กรุ๊ปทัวร์อะไรเงี้ยครับ
ครับ อืมพอพฤติกรรมการท่องเที่ยวเปลี่ยนไปจากรูปแบบเป็นกรุ๊ปมากันเยอะๆหรือแม้แต่ถ้าเป็นครอบครัวก็ครอบครัวใหญ่เปลี่ยนเป็นมาเป็นกลุ่มเล็กๆหรือมาคนเดียวเนี่ยเอ่อมีมีมุมมองต่อเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ครับสำสำหรับโรงแรมโดยเฉพาะ หน้าหาดผมขอเน้นเป็น หน้าหาดพัทยานะครับแล้วก็โรงแรมกลุ่มที่เป็นโรงแรมห้าดาวเนี่ยเราเห็นชัดเลยว่า
ครับ
ตลาดจีนที่เปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยครับเข้ามาตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่ ใช้จ่ายใช้สอยทั้งในโรงแรมแล้วก็เพื่อการท่องเที่ยวอะครับเยอะขึ้น มาก
อืม
นะครับเป็นเป็นตลาดที่น่าสนใจเลยทีเดียว ครับส่วนส่วนว่าตลาดเนี้ยอาจจะ ไม่ได้ครอบคลุมไปถึงโรงแรมที่ อาจจะเอ่อ location ไม่ดีเท่าไหร่นะหรือกลุ่มโรงแรมที่ที่รีวิวยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็น จะเป็นจุดบอดนะครับสำหรับโรงแรมที่ ที่ที่เอ่อยังทำไม่ค่อยดีนะครับผม
ครับในช่วงสักหนึ่งเดือนหลังจากนี้นะครับโรงแรมในภาคตะวันออกมียอดจองเป็นไงบ้างครับ
อ่าอันนี้เป็นตลาดจีนอย่างเดียวหรือว่า ทั้งทั้งหมดครับ
แต่ทั้งหมดเลยฮะเป็นไงบ้างครับ
อ่าถ้าทั้งหมดนะครับเดือนหนึ่งเดือนหลังจากนี้นะครับเดือนตุลา เอ่อเป็นช่วงที่ เอ่อค่อนข้างโลครับ
ครับ
อ่าพัทยาเองเนี่ย เอ่อ booking ที่เข้ามาค่อนข้างน้อย แล้วก็น้อยกว่าปีที่แล้วครับปีที่แล้วเนี่ยปี อ่าหกห้าเนี่ยครับการจองล่วงหน้าค่อนข้างเยอะกว่าปีนี้
ครับ
นะครับเยอะกว่าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าถ้าเป็นในโซนพัทยาเองก็เป็นแบบนี้ถ้าโซนจอมเทียน หาดจอมเทียนอย่างเงี้ยก็ยิ่งยิ่งแย่เลยครับ
อืม
เท่าที่สอบถามกันมานี่ อัตราการเข้าพักอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองถือว่าต่ำมากนะครับ
ครับ จากจากข้อมูลที่ผ่านมาประกอบกับการคาดการณ์ด้วยเนี่ยนะครับ ในช่วงปีนี้เอ่อถือว่าผ่านจุดสูงสุดมาแล้วหรือยังครับสำหรับจำนวนนักท่องเที่ยว หรือว่ายังคาดหวังในช่วงปลายปีอยู่ครับ
เราคาดหวังในช่วงปลายปีครับในในช่วงปลายปีของทุกๆปี
ครับ
แล้วก็จากตัวเลขของปีที่แล้วเนี่ยเราเห็นได้ชัดว่าเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองนะครับแล้วก็มกราปีหน้าเนี่ยจะเป็นช่วงที่ลูกค้าเดินทางค่อนข้างค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นเป็นเทรนด์ที่ปกติอย่างนี้ทุกๆปีอะครับ อ่าก็ก็คาดหวังว่าในช่วง พฤศจิกาและธันวาเนี่ยจะจะกลับมาดีได้ครับผม
อืมครับเอาสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนชาวคาซัคสถานเรามีความคาดหวังกับเรื่องของฟรีวีซ่าเรื่องนี้ว่าหลังจากนี้เนี่ยใช้เวลาเวลาสักสักครึ่งปีหรือสักปีหนึ่งหลังจากนี้จะสามารถเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญไหมครับสำหรับฟรีวีซ่าครับ
ครับผมจากที่ได้พูดคุยกับทางทาง
อืม
ผู้ประกอบการทัวร์นะครับแล้วก็โรงแรมที่เป็นทั้งเชนเนาะซึ่งซึ่งเชนก็จะมีข้อมูลที่อยู่ของต่างประเทศอยู่แล้วเนี่ยทางสมาคมเรารวบรวมข้อมูลกันมาแล้วก็
ครับ
พอจะสังเกตได้หรือว่า
ครับ
พอจะพูดกันได้ว่า ลูกค้าจีนเนี่ยน่าจะเป็นหลังตรุษจีน หรือช่วงตรุษจีนน่าจะเริ่มมีการเดินทางนะครับเป็นที่เป็นทัวร์เนาะตัวกลุ่มใหญ่ๆนะครับหรือไม่ถ้า
อืม ฮะ ครับ อืม
เราชวดช่วงตรุษจีนไปก็จะเป็นช่วง Golden Week ก็คือตุลาปีหน้าครับผมแต่ปีนี้ไม่ไม่น่าจะมา
อืม
ไม่น่าจะมาได้เร็วครับผม
อ๋อก็อยู่ในกรอบของประมาณสักเอ่อหลังหลังตรุษจีนเดี๋ยวค่อยว่ากันน่าจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับผม
อืมอืมอ้าวงั้นอยากให้ฝากอยากให้ฝากถึงคนไทยแล้วก็บรรดาผู้ประกอบการด้วยเนี่ยให้เป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจะได้มีความประทับใจกลับไปครับ
คาดการไว้ ครับผมก็เอ่อผมอยากให้คนไทยเรานะครับเอ่อชัดเจนในเรื่องของตัวเองนะคือคนไทยเราเนี่ยเอ่อมีความโอบอ้อมอารีนะครับเป็นเจ้าบ้านที่ดีมาเสมอมาเลยครับแล้วก็ทุกๆทุกครั้งที่ได้พูดคุยกับลูกค้าชาวต่างชาติเนี่ย
ครับ ครับ ฮะ
ก็เป็นสิ่งที่เขารับรู้รับทราบได้นะครับแล้วก็เป็นจุดแข็งของประเทศเราเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากให้เจ้าบ้านนะครับคนไทยทั้งหมดนะครับ
ครับ
ช่วยกันดูแลนะครับกลุ่มลูกค้าไม่ว่าจะกลุ่มไหนก็ตามครับ
ครับครับ
ต้อนรับให้ดี
อืม อ่ะ วันนี้ตรวจสอบเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ คุณบุญเกิดสุขศรีการครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อุปนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออก